นี่ค่ะ ชมต่อเนื่องค่ะ ตอนนี้เรามาถึง มะม่วงเขียวเสวยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขียวเสวยของเรากำลัง เหลืองค่ะเห็นไหมคะ สุกคาต้นเลยค่ะนี่เหลือง ตูดเหลืองแล้วค่ะ สองลูกนี้แล้วก็นี่ลูกนี้ก็เหลืองค่ะ นี่ค่ะ ตูดเหลืองอาจจะไม่ค่อยเห็นถนัดเท่าไหร่นะคะเพราะแสงอาทิตย์ เนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มตูดเหลืองแทบทุกอันทุกใบแล้วค่ะ ทุกลูก เนี่ยค่ะ เขาเริ่มแก่จัดแล้ว นู่นคุณน้าสาวรดน้ำอยู่ทางนู้น โอ้ยเราลุยกันแบบร้อนมากแดดกำลังจะหยุดแล้วนี่ จะหยุดแล้วเนาะ แดดแรงมากเลย เดี๋ยวเราหยุดแล้วนี่ค่ะ มะม่วงเราสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกนี้ก็เหลืองแล้วค่ะ โอ้ตูดเหลืองแล้ว นี่ กำลังจะสุกได้ทานค่ะ ปีนี้เขียวเสวยได้หลายลูกแต่ลูกเขาไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ลูกกำลังพอดีเล็กๆเนี่ยค่ะ โอเคขอบคุณค่ะวันนี้วันที่19นะคะ เดือนเมษายน2567ค่ะนี่ให้ดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็สวยค่ะนี่ อุ้ยมีหลายลูกอยู่ค่ะตรงนี้ อุ้ยเขียวเสวยเราน่าทานค่ะ เยอะอยู่ ได้แหละ30เกือบ40ลูกอะ30กว่าลูกได้ค่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะเช้าวันใหม่นะคะของ วันที่19ค่ะเดือน เมษายน2567ค่ะ พาชม มะม่วงบ้านสวนค่ะสุกคาต้นแล้วค่ะนี่ค่ะ น้องห้อยตองแต่งปีนี้มะม่วงเรา น่ารักค่ะแล้วเขาอยู่กันเป็นพวงๆอะค่ะเป็น เรียกอะไรดีอะอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องอะ <laughs> กอดกันกลมเลยค่ะนี่ เดี๋ยวจะพาชมว่ามันมีอีกที่หนึ่งอะเหมือนกันเลย นี่ค่ะอันนี้ก็ น้ำดอกไม้สีทองนะคะนี่ค่ะ อุ้ยสุกคาต้นอะไรจะน่ารักขนาดนี้ คือตื่นเต้นจริงๆค่ะแล้วก็ เก็บไว้ชมจริงๆเขาสวยจริงๆค่ะอู้ดูดวงอาทิตย์ ว้าวดวงอาทิตย์สวยจัง เนี่ยค่ะ เขาสวยมากๆค่ะ ชอบจังเลยค่ะ นี่แหละ เล็กน้อยเราก็ชื่นใจจริงๆค่ะ น้องอยู่กันเป็นพวงจริงๆเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ปีนี้ มะม่วงบ้านสวนจะเป็นอะไรที่แบบอย่างนี้ค่ะนี่ เขาอยู่กันเป็นพวงๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มีแค่นี้แหละทั้งต้นเนี่ย ดูสิ สุดยอดมากอะ เขียวเสวยนะคะ ว้าว นี่ค่ะ กอดกันกลมเลยค่ะ รักกันจริง ๆ เป็นพุ่มเป็นพวงจริง ๆ ดูสิ โอ้ย พระเจ้าขอบคุณพระองค์ พระเจ้าทรงเลี้ยงดู ดูสิคะ กิ่งเขาเนี่ย กิ่งเดียวค่ะนี่ ไม่ได้โกหกเห็นไหมคะ ต้นเล็กนิดเดียวเอง นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งเดียวเนี่ยค่ะ โอ้โห มีกี่ลูกคะเนี่ย เยอะมากเลยนะคะ เนี่ย โอ้โห น่ารักที่สุด 10 กว่าลูกเกือบ20 ลูกนะคะเนี่ย 20 ลูกได้ นี่ค่ะ กิ่งเดียวค่ะ ส่วนอันนี้ก็กิ่งเดียวเหมือนกัน เนี่ยค่ะ สวยมาก น่ารักที่สุดชื่นใจ เห็นไหมคะ นี่ก็กิ่งเดียว กิ่งเดียว สองกิ่งเนี่ย ได้ประมาณ 30 กว่าลูก โอ้โห สุดยอดจริงๆ น่ารักที่สุด นอกนั้นก็เห็นไหมคะ ไม่มี เนี่ยไม่มีเลย มีสองลูกเนี่ยค่ะ อันนั้นก็หนึ่งลูก ฝั่งนู้นก็หนึ่งลูกเนี่ยค่ะ มีแค่เนี้ย โอ้โห สุดยอดจริงๆ บ้านสวนทรงรักนี่ค่ะ ค่ะ เนี่ยมะม่วงเราเนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ย มันสุดงาม วันนี้พาชมมะม่วงแล้วกันเนาะ จริงๆเลย สุดยอดมาก นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ แปลงผักของเรา แปลงต้นไม้ของเราก็สวยงาม นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็มีไม่กี่ลูกค่ะ เพราะเราเก็บไปแล้ว เก็บไปบ้างแล้ว เยอะแล้วค่ะ นี่ตอนนี้น้องก็กำลังจะเหลือแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเพิ่มเติมให้หมดแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มีแค่เนี้ย นี่ค่ะ ตูดแดงแป๊ดเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ต้นนี้ก็เหลือประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกเจ็ดลูกค่ะ หมดแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมมะม่วงอีกนะคะ มะม่วงฝั่งสระน้ำสวยงามมาก เดี๋ยวค่ะ พาชมตรงนี้ก่อน เราพาชมทีเดียวเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บหมดแล้วค่ะ ถ่ายให้สะใจไปก่อน เดี๋ยวมันไม่มีเวลาได้ถ่าย ส่วนต้นนี้ก็เหลือลูกเดียว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บแล้วค่ะ ดูมะละกอน้อย นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ลูกเดียวค่ะ น่ารักที่สุด เนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็แก้วขมิ้นก็จะเก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ เหลือไม่กี่ลูก เหลือประมาณ10กว่าลูกค่ะ เดี๋ยวจะเก็บแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้ก็ให้ชมไปแล้วเมื่อวานนี้ เดี๋ยวค่อยตัดต่อให้ชม นี่ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ แล้วก็พามาชมต้นนี้ ต้นนี้ไม่ได้ให้ชม วันนี้จะพาชม มะม่วงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยต้นนี้มีหลายลูกอยู่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ สุดยอด สีทองค่ะ ดอกไม้สีทองค่ะ แต่ต้นเนี้ยเขาไม่ได้อยู่เป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ แต่เขาอยู่ต่างคนต่างอยู่ แต่หลายลูกค่ะ เขาไม่เกาะกันเป็นพวงแต่ สวยงามอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็ได้ประมาณ10กว่าลูกค่ะ อุ้ยดีใจ เนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ เหลืองหมดแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วค่ะ ว้าว นี่ค่ะ แล้วพาชมอีกหนึ่งต้น น่ารักที่สุด ฮาทูค่ะ มีลูกเดียวคนเดียวเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ น่ารักที่สุด เห็นไหม ว้าว ชื่นใจค่ะ เห็นไหมคะ สีชมพู สีม่วงม่วงนี่ค่ะ น้องใหญ่มาก ลูกเดียวเนี่ยค่ะ ใหญ่มากๆเลย ต้นเขานี่ค่ะ เล็กนิดเดียว อุ้ย อุ้ย เนี่ยค่ะ อุตส่าห์ออกลูกให้คุณแม่ดูสิน่ารักที่สุด ลูกเดียวโดโดเนี่ย อุ้ยชื่นใจค่ะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ว้าว โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชม นี่ค่ะ รอบขอบสระนะคะ ตรงนี้ให้ชมฝั่งนี้ก่อน เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่เราทำความสะอาดไปนะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมที่ อันนี้ลืมบอก อันนี้ต้น ฝรั่งค่ะ ฝรั่งขี้นก เนี่ยค่ะ เขาตอนหน้าร้อนเขาเหี่ยวมากนี่ค่ะ เขากำลังออกใบใหม่ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แตกกิ่งใหม่เต็มไปหมดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมที่นู่น ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 นะคะ เดือนเมษายนค่ะ 2567 นะคะ พาชมช่วงหลังบ้านของบ้านสวนทรงรักค่ะ นี่ค่ะ ก็มีแทงน้ำกระท่อมน้อย แล้วก็มีบ้านน้อย บ้านสวนทรงรักหลังน้อยค่ะ แล้วก็รอบขอบสระของเราเนี่ยค่ะ อากาศดีค่ะวันนี้ ดวงอาทิตย์ โอ้โห แข็งแรงอยู่ค่ะ นี่ค่ะ รอบขอบสระนะคะ น้ำลงเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ปกติน้ำก็จะท่วมค่ะ เยอะ ถ้าหน้าฝน แต่ก็ดีค่ะ บ้านสวนทรงรัก สระน้ำเราก็ลงไปแค่นิดเดียวอะค่ะ จริงๆเราขุดเนี่ยลึกลงไปเนี่ย6 เมตร 6 เมตรเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเรานับจากขอบลงไปเนี่ย ขอบมันจะเป็นขอบ slope แต่จากช่วงขอบ slope ลงไปเนี่ย น้ำลงไปแค่2 เมตรเองค่ะ เท่ากับเหลือประมาณ4 เมตร 4 เมตร ลึกอยู่4 เมตรเลยนะคะเนี่ย น้ำดีมากค่ะ บริบูรณ์มากเลย ไม่ลงมาก น้ำดีมากค่ะ ไม่แห้งเลย สุดยอดค่ะ ส่วนสระน้ำของน้องสาวก็ดีค่ะ เห็นไหมคะ น้ำเต็มเสมอเลยค่ะนี่ น้ำเขาแบบลงไปหน่อยเดียวเหมือนกันเลย ดีค่ะ ตรงนี้เป็นตาน้ำอยู่แล้ว อากาศดีค่ะ เห็นไหมคะ เราอยู่กับธรรมชาติเนาะ เนี่ยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดินไปเดินมาก็เจอมะม่วงบ้านสวนอย่างสวยงามค่ะ นี่ค่ะ อดไม่ได้ที่จะถ่ายให้ชมเพิ่มเติมอีก เพราะว่าเขาสวยจริงๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บแล้วค่ะ วันที่ 24 นี้เราก็จะเก็บแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปจำหน่ายที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ เพราะว่ามีพี่สาวเราขายอยู่ที่ แกน่ารักค่ะ แกขายอยู่ที่โครงการผึ้งหลวงค่ะนี่ เห็นไหมคะ สวยมากค่ะนี่ พาชม โอ้โห สุดยอดจริงๆ อันนี้คือฮาทูนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูอมม่วง นี่ค่ะ น้องสวยมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยจริงๆเลยทุกลูก ทุกลูกน่ารักธรรมชาติมากๆ แล้วก็ เยอะค่ะ ท่านใดสนใจไปอุดหนุนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีไข่เค็มเกล็ดหิมะด้วยค่ะ แล้วก็มีไข่สดด้วยค่ะจำหน่าย ของเราสดจากฟาร์มจริงๆค่ะ มุ่งสู่สดจากฟาร์ม สดจากทุ่งค่ะขอโทษ สโลแกน สดจากทุ่งมุ่งสู่คนที่เรารัก แล้วของเรารับรองนะคะ 100% ออร์แกนิก เนี่ยค่ะโอ้โหสวยอุ้ยดูลูกนี้ ว้าว อุ้ยสุดยอดสวยจริงๆ เห็นไหมคะ ดู สีสันเขาเห็นไหมคะ เนี่ยคือธรรมชาติ ของเขาจริงๆ แล้วลูกใหญ่มากค่ะ ลูกข้างบนเนี่ยค่ะ ใหญ่สุด แต่ไม่สามารถให้ดูได้นู่นนะคะ นั่นน่ะใหญ่มากนี่ลูกนี้ก็ใหญ่ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก เรามีประมาณ20 ลูกได้มั้งคะ ก็คือหมดแล้วหมดเลยค่ะ ท่านใดสนใจก็ไปอุดหนุนได้นะคะ วันที่26เราจำหน่ายค่ะ เพราะเราจะกลับ จากบ้านสวนวันที่25 26เราก็ไปวางจำหน่ายเลยค่ะ โอเค เนี่ยค่ะ ของเราสดๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนบ้านสวนทรงรักค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ